สวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆครับวันนี้ลุงโตก็ขอเชิญ มาชมมาส่องเหรียญนะครับมาศึกษา เหรียญแท้ของ พระเครื่องหลวงปู่แผ้วด้วยกันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ขอเปิดด้วยเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับซึ่งเป็น พระเครื่องวัตถุมงคลนะครับซึ่งที่มีประสบการณ์ออกทางสื่อต่างๆนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างตั้งแต่ปี 50 นะครับเข้าพิธี จักรพรรดิตาธิราชของทางวัดหนองพงนกนะครับซึ่งช่วงนั้นทางวัดหนองพงนกก็ หาปัจจัยนะครับทำนุบำรุงศาสนสถานภายในวัดนะครับก็มีหลวงปู่แผ้วนะครับท่านเป็นประธานปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับรุ่นนี้ แล้วก็ท่านก็ยังปลุกเสกเดี่ยวให้อีกครั้งนะครับ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่จะเจาะห่วงนะครับเจาะห่วงมุมนี้นะครับพิมพ์ใหญ่จะเจาะห่วง พิมพ์เล็กนะครับขออภัยครับเพื่อนๆครับ พิมพ์เล็กเจาะห่วงนะครับมีห่วงส่วนพิมพ์ใหญ่ไม่เจาะนะครับพิมพ์ใหญ่ก็คือเท่ากับขนาดใบขี้เหล็กมาตรฐานนะครับของหลวงปู่แผ้วนะครับจะมีขนาด ที่ เท่ากันนะครับกับใบขี้เหล็กพิมพ์อื่นๆนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ทองแดงก็มีทั้งผิวแบบขัดเงาและก็ผิวไฟนะครับซึ่งทองแดงนี้จะเป็นเหรียญแจกนะครับแจกในงานหล่อพระของทางวัดหนองพงนกนะครับส่วนฝาบาทนวะอัลปาก้านี่ก็ให้เช่าที่ตู้วัดนะครับถ้าที่ตู้วัดก็จะเป็นใส่กล่องให้อย่างดีนะครับท่านที่มาเช่าบูชาที่ตู้วัด ส่วนเหรียญแจกก็จะเป็นพลาสติกนะครับใส่ซีลพลาสติกแจกในงานหล่อพระของทางวัดนะครับ ทองแดงก็มีทองแดงขัดเงาทองแดงรมดำที่เป็นสำริดดำนะครับที่มีประสบการณ์นะครับ โค้ดวัดจะตอกมุมนี้นะครับโค้ดวัดหนองพงนกทองแดงจะตอกมุมนี้ครับถ้าฝาบาทตอกบนล่างนะครับ ราคาเช่ากันพิมพ์ใหญ่ก็ 1,200 บาทนะครับพร้อมกล่อง ถ้าไม่มีกล่องก็ 1,100 บาทนะครับเพื่อนๆครับ เหรียญต่อไปเลยนะครับเรียงตามพศอีกครั้งเลยนะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับซึ่งจะอยู่ในเพลงของทางวัดนะครับซึ่ง กำลัง ออกล่าสุดนะครับ พิมพ์นี้ก็ เก็บเช่าบูชากันเยอะนะครับขุนแผนพิมพ์นี้นะครับ เนื้อ ว่านเกสรดอกบัวนะครับก็จำนวนการสร้าง 3,900 องค์นะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ถ้าใครเก็บได้ก็เก็บกันเลยนะครับ ราคาเช่ากันณปัจจุบันนี้ก็ 1,500 บาทครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงแซยิอายุยืนพระชุด8รอบนะครับ ชุด8รอบนี้ก็ เริ่ม หายากกันแล้วนะครับลูกศิษย์ก็เก็บกันเยอะมากนะครับ อันนี้ด้านหลังก็เป็นแบบยันสวนแบบเหรียญเสาห้าเลยนะครับ ราคาเช่ากันพร้อมกล่องก็600 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญลาภผลพูนทวีนะครับ ลาภผลพูนทวีทองแดงนะครับก็เช่ากันอยู่ที่ 1,600 บาทครับ ฝาบาทนะครับที่สีเหมือนทองเลยนะครับลาภผลพูนทวี ฝาบาทนี่ก็มีต่อโค้ด run number นะครับเช่ากันอยู่ 2,800 บาทครับ เหรียญเจ้าสัวตอนนี้ก็รีบเก็บกันเยอะมากเลยครับเพราะจะอยู่ในเพลงของทางวัด ของ เพลงอยู่ในเพลงลูกทุ่งของทางวัดนะครับ เจ้าสัวสวยๆพร้อมกล่องนี้รวมค่าส่งนะครับก็ 1,300 บาทนะครับราคาเช่ากันนะครับร้านพระทั่วไปก็ 1,500 กันแล้วนะครับถ้าเป็นร้านพระกัน ติดราคาทั่วไปนะครับ 1,500 ทองฝาบาทนะครับหลายๆท่านก็ชอบมากเลยครับทองฝาบาทเพราะต่อโค้ด run number นะครับทองฝาบาท ก็เช่ากันอยู่ที่ 2,000 นะครับ อันนี้องค์นี้ก็ 1,900 พร้อมส่งนะครับ ของลุงโตที่ได้มาก็แบบยังไม่แกะซีลก็มีนะครับยังไม่แกะซีลดูตัวเลขเลยนะครับอาจจะเจอเลขสวยๆนะครับเพื่อนๆที่อยากลุ้นก็อันนี้ก็ราคาเช่ากันอยู่ที่ 2,500 ครับ หลายรุ่นหลายองค์นะครับเพื่อนๆก็ถามว่าลุงโตลดได้ไหมก็ลดได้นะครับก็ตามราคาตามทุนนะครับบางรุ่นบางองค์ก็บวกกำไร มีกำไรอยู่บางๆนิดนึงนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้มีพระหลวงปู่ไว้บูชานะครับ เนื้อนวะนะครับนวะ 5,000 นะครับนวะ บางรุ่นบางองค์ก็ ต่อรองราคามานะครับลุงโตก็บอกในราคาร้านพระก่อนนะครับเผื่อบางรุ่นบางองค์ลดได้ก็ลดนะครับ เนื้อเงินก็มีนะครับมี 8,000 บาทครับ วันนี้ก็มีปี 61 นะครับ เรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับก็2ความปลอดภัยเลยนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แผ้วนะครับ รุ่นนี้ก็หากันเยอะหายากอยู่นะครับรุ่นนี้ จะเป็นเหรียญ ลมดำหนาๆนะครับ ผิวลมดำแบบหนาๆนะครับเหมือน หนาๆใสๆนะครับเหมือนดีบุกเลยนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะมองเห็นขอบทองแดงด้านข้างนะครับเป็นเหรียญหนามากเลยนะครับรุ่นนี้หนามีน้ำหนักนะครับ เป็นเรียกว่าสองความปลอดภัยเลยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์พิมพ์ องค์หลวงปู่ทวดพิมพ์เรียกว่าพิมพ์ผ่าปากนะครับเหมือนปี 08 นะครับ ของลุงโตก็มี3องค์นะครับพร้อมกล่องพร้อมซีลเดิมก็ 1,200 บาทครับ ชุด8รอบนะครับก็ยังมีนะครับห่วงเชื่อม8รอบทองแดงนะครับ ห่วงเชื่อมนี้จะตอกเลขและนัมเบอร์ทุกองค์นะครับ ป้องกันการปลอมแปลงนะครับ มีโค้ดก็ตอกโค้ดเหมือนเสาห้าเลยนะครับมุมนี้หลวงปู่แพ้วมุมนี้ปะวโลนะครับห่วงเชื่อม8รอบเหรียญก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับเป็นการสร้างแบบโบราณนะครับราคาเช่ากันอยู่ที่ 2,000 ครับ ห่วงเชื่อมมีนวะด้วยนะครับนวะนี่ก็ หายากนะครับตอนนี้ ใครมีโอกาสก็เก็บได้นะครับนวะ หาจาก ร้านพระเว็บพระก็เริ่มหายากนะครับนวะราคาเช่ากันก็ 5,000 บาทนะครับ ให้ดูนวะนะครับนวะลาภผลพุนวี 4,500 ครับ ปี 55 นะครับปี 55 นี้สุดยอดแห่งความเข้มขังนะครับคงกระพันนะครับซึ่งมีการลองกันเยอะมากนะครับเหรียญปี 55 เหรียญใบสาเกนี้ก็ประสบการณ์เยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับในเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยความเหนียวคงกระพันนะครับซึ่งมีประสบการณ์เกิดขึ้น หลายเหตุการณ์นะครับใบสาเกนี้ก็แบบสวยกิ๊บเลยนะครับสวยๆก็ 2,500 นะครับ สวยรองลงมาก็ลดหลั่นกันลงมานะครับจนถึง 1,900 นะครับ สวยๆพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมก็ 2,500 นะครับ ใบสาเกมีนวะด้วยนะครับเนื้อนวะนี่เลขสำหลักหายากนะครับ เนื้อนวะก็ 6,000 บาทนะครับ ปี 55 มีเสาห้าให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับเสาห้านี่ก็ ต้องส่องต้องดูให้ดีนะครับเสาห้า ตามแผงตามตลาดนัดก็มีของเก๊ ออกมานะครับ เสาห้าต้องส่องอย่างละเอียดหาจุดจ่ายตังค์ให้ชัดเจนนะครับโค้ดต้องอ่านได้นะครับเพื่อนๆเสาห้า โค้ดต้องอ่านชัดเจนตอกไม่ลึกมากนะครับถ้าตอกลึกๆจมๆอ่านไม่ออกนี่คือเหรียญเก๊นะครับ โค้ดผอพึ่งม้วนม้วนเป็นเลข5ยันเทาะนะครับอยู่มุมนี้ต้องเห็นชัดเจนนะครับปะวะโลต้องเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าไม่ชัดเจนนี่ก็ตีไปว่าเป็นเหรียญเก๊ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับเหรียญเก๊ก็จะตามออกมาเร็วมากเลยนะครับ ก็เท่าที่ลุงโตเห็นก็มีหลายรุ่นแล้วนะครับของหลวงปู่นะครับที่เป็นเหรียญเก๊ ใบขี้เหล็กสี่เกียรตินี้เยอะมากเลยนะครับหลายพิมพ์มากตอนนี้นะครับกรรมการหนึ่งก็มีเก๊หลายพิมพ์นะครับเพื่อนๆครับ เสาห้า สวยๆกิ๊บๆนี่ก็ เปิดไว้อยู่ 7,000 นะครับเพื่อนๆถ้าได้สนใจก็ลองทักแชท add ไลน์มานะครับบางรุ่นบางองค์ลุงโตก็ลดให้ลด จนติดเพดานเลยนะครับเหลือกำไรอยู่นิดเดียวก็มีนะครับ เหรียญปาตานนะครับปาทานก็มี 5,500 กับ 4,500 นะครับอยู่ที่ผิวและความสวยนะครับท่านใดอยากมีเนื้อเงินนะครับเหรียญปาตานนี้ก็มีประสบการณ์นะครับเก็บเนื้อเงินเลยนะครับ เวลาพระมีราคานะครับจะขึ้นไปแรงกว่าเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเราสู้ปี55ที่แจกทหารในภาคใต้นะครับ ถ้าไม่มีกล่องนี้ก็ 1,300 ครับมีกล่อง 1,400 นะครับเหรียญเราสู้ มีกล่อง 1,400 นะครับ เหรียญใบขี้เหล็กสอทอนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเนื้ออัลปาก้าสวยๆพร้อมกล่องเดิมก็900 บาทนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอมีเก๊นะครับต้องส่องกันชัดๆเลยนะครับ อัลปาก้าจะตอกคำว่าพิเศษมุมนี้นะครับเป็นโค้ดแบบตอกนะครับจะส่องเห็นหัวตัวอักษรด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตอกเป็นตัวเลข run number นะครับอัลปาก้านี่ตั้งแต่1ถึง 39,000 นะครับ อัลปาก้าก็สร้างตามยอดจองนะครับอัลปาก้าแล้วก็จะมีแถมในเหรียญเนื้อเงินต่างๆนะครับเหรียญละ6เหรียญนะครับ อัลปาก้านี่900 บาทนะครับ ทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทลุงโตมี1องค์นะครับทองฝาบาทก็900 บาทนะครับ ทองฝาบาทแต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ run number ตรงนี้นะครับ ผิวจะต้องสวยนะครับสวยใสนะครับผิวเบอร์ หน้าเป็นกากนี่เหรียญเกนะครับ องค์ใบหน้าหลวงปู่ก็จะกลมมนนะครับเพื่อนๆครับ เหรียญร่มเย็นก็ยังมีนะครับร่มเย็น ต่อโค้ดระฆังมุมนี้นะครับร่มเย็นปลุกเสก1ไตรมาสนะครับ ราคาเช่า 1,500 บาทนะครับเหรียญร่มเย็น องค์นี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับเสมาเต็มองค์รุ่นแรกวัดลังมันนะครับปี54ต่อโค้ดมุมนี้ทุกเนื้อนะครับทองแดงก็จะเป็นผิวไฟนะครับกล่องเป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ เนื้อทองแดงก็ 1,500 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้า 2,500 บาทครับ ก็มีหลายรุ่นหลายพิมพ์นะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ สอบถามได้นะครับ add ไลน์ลุงโตได้เลยครับลุงโต999ยินดีนะครับ แล้วก็ท่านที่สอบถามเรื่องพระแท้พระเก๊ก็สอบถามได้นะครับเท่าที่ลุงโตทราบข้อมูลนะครับก็ มีข้อมูลรุ่นไหนก็จะตอบให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ